นะครับสี่ที่แปลว่าซีอ่ะอยู่แล้วจะซีหรือเปล่า ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนับสามสองหนึ่งเริ่ม
แม็กล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งครับ
ล้านหนึ่งแสน
เออลุงสู้
ๆ
ลุงสู้
สาม
ไม่ประมูล
แสนครั้งที่สี่
อ่ะหกแสน
ไม่ประมูล
เก้าแสนครั้งที่หนึ่งเก้าแสนครั้งที่สองเก้าแสนเก้าแสนครั้งที่หนึ่ง
จะปั่นราคาเฉยไม่ได้ประมูลจะปั่นราคาให้พวกมันตีกันขึ้นสูงๆไง
โซนเจ็ดแสนห้าครั้งที่สี่
เออโซนโซนเจ็ดแสนครับมันคือ
โซนเจ็ดแสนครั้งที่สี่
ใช่
up up เจ็ดแสนห้าครับ
แล้วนี่เจ็ดแสนห้าอ่ะใครนะ
up up up
up เจ็ดแสนห้าครั้งที่หนึ่ง up เจ็ดแสนห้าครั้งที่สอง up เจ็ดแสนห้าครั้งที่สาม up เจ็ดแสนห้าครั้งที่สี่เอาเรียกคำนี้คุณ up เจ็ดแสนห้าครั้งนี้
บูมแปดแสนครับ
บูมแปดแสนครั้งที่หนึ่งบูมแปดแสนครั้งที่สองบูมแปดแสนครั้งที่สามบูมแปดแสนครั้งที่สี่และขอเรียกคำนี้คุณบูมแปดแสนห้องหมายเลขเก้าครั้งที่ ห้าปีประมูลจบ เลขห้าสามหกครับ โอนมา
เข้าไหมครับ
เข้าครับผมยินดีด้วยครับต่อไปห้องที่สิบห้อง Luxury Room มีแค่สองห้องในอพาร์ตเมนต์นี้เท่านั้นใครจับจองแล้วแต่คุณ นับสามสอง
แม็กหนึ่งร้อย
มีน้อยห้าแสนครับ
ขั้นต่ำหนึ่งหมื่นครับ
มีน้อยห้าแสนครับ
ตีน้อยห้าแสนครั้งที่หนึ่ง ตีน้อยห้าแสนครั้งที่สอง ตีน้อยห้าแสนครั้งที่สาม
จอจอจ้าหกแสนครับ up หกแสน
จอต้าหกแสนครั้งที่หนึ่ง
up หกแสนห้าครับ
อาหกแสนห้าอาหกแสนห้าครั้งที่หนึ่ง
มีน้อยเจ็ดแสน
ห้องสิบนะครับห้องที่สิบนะ Luxury Room นะมีน้อยเจ็ดแสนครั้งที่หนึ่ง
เบอร์เกอร์หนึ่งล้าน
เจ็ดแสนห้าครับ up เจ็ดแสนห้าครับ
ใครหนึ่งล้านวะ
เบอร์เกอร์
หนึ่งล้านครั้งที่หนึ่ง
เบอร์เกอร์มีแก๊งไม่ได้เบอร์เกอร์มีแก๊ง
เบอร์เกอร์หนึ่งล้านไม่สนแล้วครับมีกงมีแก๊งมีเงินเอาไปเลย หนึ่งล้านครั้งที่สามเบอร์เกอร์หนึ่งล้านครั้งที่สี่และขอเรื่องดีคุณเบอร์เกอร์มูลค่าหนึ่งล้าน Luxury Room ครั้งนี้
มีน้อยหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นครับ
มีล้านหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นครั้งที่หนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นครั้งที่สองหนึ่งล้านหนึ่งแสนครั้งที่หนึ่งเบอร์เกอร์ล้านหนึ่งแสนครั้งที่สองเบอร์เกอร์
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแมคโดนัลด์ครั้งที่หนึ่งหนึ่งล้านแสนหนึ่งหมื่นแมคโดนัลด์ครั้งที่สอง
ผมพูดเล่นนะผมไม่เอาหรอก
เอา
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
อยู่ที่เบอร์เกอร์หนึ่งล้านหนึ่งแสนครั้งที่สองหนึ่งล้านหนึ่งแสนครั้งที่สาม หนึ่งล้านหนึ่งแสนครั้งที่สี่ และขอรับยินดีกับคุณเบอร์เกอร์มูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้อง Luxury Room
ไอ้เหี้ยเบอร์เกอร์แม่งให้ใจกูเสียไอ้เหี้ย
ครั้งนี้ ห้าเป็นประมูลยินดีด้วย
เฮ้ยมันต้องมีแก๊งแล้วอย่างเงี้ยคนมีแก๊งมันน่าเกลียดไปอ่ะอย่างงี้คนมีแก๊งมันก็ได้ดิเฮ้ย
ไม่มีแก๊ง
ต่อไปครับห้องหมายเลข
เฮ้ยเราคุยเรื่องแก๊งเนี่ยแก๊งไม่ควรประมูลเว้ยแก๊งไม่ควรประมูล
หนึ่งเริ่ม
มีน้อยแสนหนึ่งครับ
ตีน้อยแสนหนึ่งครั้งที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งครับผม
ครับ
โฟกสองแสน
โฟกสองแสนอ่ะใครสี่อ่ะสี่แสนครั้งที่หนึ่ง
มีน้อยห้าแสนครับ
มีน้อยห้าแสนครั้งที่หนึ่ง
ครับ
อาห้าแสนห้าครั้งที่หนึ่ง
จอนหกแสนครับ
จอนหกแสนครั้งที่หนึ่ง
แม็กแม็ก
ห้องหมายเลขหนึ่งนะครับ
แม็ก เอ แปดหกครับผม
อัพหกแสนห้าครับ
เอาเอา E แปดหกแลกบ้านครับ
มี
E แปดหกแลกบ้าน
เจแฟงหนึ่งล้านเจแฟง
เจแฟงเจแฟงหนึ่งล้านครั้งที่หนึ่งเจแฟงหนึ่งล้านครั้งที่สองเจแฟงหนึ่งล้านครั้งที่สามเจแฟง
สองล้านสองล้านรูปี
ขอแสดงความยินดีกับเจแฟงมูลค่าหนึ่งล้าน
เฮ้ยมึงไม่ฟังกูอ่ะเหี้ยสองล้านรูปีสัตว์
ห้าเป็นประมูลเจแฟง
กระเป๋าเลขอะไรอ่ะ
ห้าสามหกครับ ต่อไปห้องหมายเลขสองครับ ห้องข้างหมายเลขหนึ่งตรงนี้ไม่แพ้กัน นับสามสองหนึ่งเริ่ม
ไข่หวานแปดแสนค่ะ
ไข่หวานแปดแสนครั้งที่หนึ่ง
ลุง
ไข่หวานแปดแสนครั้งที่สอง
อะไร
ไข่หวานแปดแสนครั้งที่สาม
แดนนี่เก้าแสน
กูไม่ไหว
แดนนี่เก้าแสนครั้งที่หนึ่ง
มึงดูประมูลกันดิ
แดนนี่เก้าแสนครั้งที่สอง
ลุงหน่อยลุง
ไข่หวานหนึ่งล้านครั้งที่หนึ่ง
รอเลขไหวเลขหนึ่งก่อนเดี๋ยวกูจะลง
ไข่หวาน หนึ่งล้านครั้งที่สองไข่หวานหนึ่งล้านครั้งที่สามไข่หวานหนึ่งล้านครั้งที่สี่และขอแสดงความดีกับคุณไข่หวาน มูลค่าหนึ่งล้าน ครั้งที่
เลขหนึ่งขอเลขหนึ่งขอเลขหนึ่งขอ
ห้าเป็นประมูล ขอแสดงความยินดีด้วยครับห้าสามหกครับโอนมาเลย ต่อไปห้องหมายเลขสามครับ ห้องหมายเลขสาม
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งไปยังอ่ะ
ห้องหมายเลขสามนะครับ
ไอตีหนึ่งไปยังอ่ะโอ้โห
หนึ่งไปแล้วครับผม ห้องหมายเลขสามนะครับ ต่อไปนับสามสองหนึ่งเริ่ม
จอนหกแสนครับ
โซนเจ็ดแสนครับ
หนึ่งโซนเจ็ดแสนครั้งที่หนึ่ง
มีน้อยแปดแสนมีน้อยเก้าแสนครับ
วบล้านหนึ่งครับ
โอ้โห
วบล้านหนึ่งครั้งที่หนึ่งวบล้านหนึ่งครั้งที่สองวบล้านหนึ่งครั้งที่สามวบล้านหนึ่งครั้งที่สี่ขอเรียกว่าบีกับคุณวบมูลค่าหนึ่งล้านห้องหมายเลขสามครั้งที่ห้าเป็นประมูลครับ ขอเรียกว่าบีด้วยครับห้าสามหกครับ เหลือแค่สองห้องเท่านั้น หมายเลขสี่กับหมายเลขห้าห้องหมายเลขสี่กับหมายเลขห้าต่อไปห้องหมายเลขสี่ห้องสุดท้ายแล้วครับ เลขนี้เป็นเลขดีของคนจีนนะครับสี่ที่แปลว่าซีอ่ะอยู่แล้วจะซีหรือเปล่าถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนับสามสองหนึ่งเริ่ม
แม็กล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งครับ
ล้านหนึ่งแสน
เออลุงสู้
ครั้งที่หนึ่ง
ลุงสู้สู้
ล้านหนึ่งแสนครั้งที่สอง
เจวันล้านสอง
ล้านสองครั้งที่หนึ่ง
ล้านสาม
สู้
ล้านสามแบบแมคโดนัลล์ครั้งที่หนึ่งล้านสามแบบแมคโดนัลล์ครั้งที่สอง
ลุงสู้สู้
ล้านสามสำหรับแมคโดนัลล์ครั้งที่สาม
สู้ดิ
สามสำหรับแมคโดนัลล์ครั้งที่สี่
สู้สู้
และ
ลุงสู้
ดีกับ
ลุงครับ
แมคโดนัลล์มูลค่าล้านสามห้องหมายเลขสี่ครั้งที่
นั่นไง จะประมูลรถอยู่ละ
ห้าเป็นประมูล
ลุงทำเพื่ออะไรครับ
ฝากการเหลือสุดท้ายได้บ้าน
ครับ
ดีเหมือนกัน
ห้าสามหกครับหนึ่งล้านสามแสนครับ
ปั๊มแทบ กดเหตุ
ต่อไปห้อง Luxury Room ครับห้องสุดท้ายครับใน unit นี้นะครับห้องสุดท้ายใน unit นี้นะครับอย่าลืมนะครับห้องพิเศษสุดๆแล้วนะครับ unit นี้ใครที่เหลือเงินนะครับอาจจะถูกก็ได้ใครจะรู้ อาจจะถูกก็ได้ใครจะรู้
ขายบ้าน
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว
ขายบ้านเลขสี่ครับ
สามสองหนึ่งเริ่ม
ลุงแฟบเหรอ ลุงแฟบเหรอลุง
มีน้อยห้าแสนครับ
มีน้อยห้าแสนครั้งที่หนึ่งครับ
ลูกชุบหกแสนค่ะลูกชุบเก้าแสนค่ะ
ลูกชุบเก้า
ลุงเป่า
เก้าแสนครั้งที่หนึ่งครับ
มีน้อยล้านหนึ่งครับ
มีน้อยล้านหนึ่งครั้งที่หนึ่งครับผม มีน้อยล้านหนึ่งครั้งที่สอง
ส้มปล่อยล้านสองครับ
ใครนะครับ
ส้มปล่อย
ส้มปล่อยล้านสองครั้งที่หนึ่ง
ผมหยุดปะวะ
ส้มปล่อยล้านสองครั้งที่สอง
มีน้อยล้านสามครับ
มีน้อยล้านสามครั้งที่หนึ่งห้องสุดท้ายแล้วนะครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเตียงคู่ไอ้สัตว์เตียงคู่
มีน้อยล้านสามครั้งที่สาม
เออห้องอื่นก็เตียงคู่
มีน้อยล้านสามครั้งที่สี่
เฮ้ยห้องนี้เตียงเดียว
นี่ราคาเท่ากับห้องหมายเลขสี่เลยนะครับห้อง Luxury Room เนี่ยและขอแสดงความยินดีกับคุณหมีน้อย ห้อง Luxury Room มูลค่าหนึ่งล้านสามแสนครั้งที่ ครั้งที่ ห้าเป็นประมูลยินดีด้วยครับ
กระเป๋าเลขอะไรครับ
กระเป๋าเลขห้าสามหกครับ
อะไรถูก
พี่พี่มีหลังหกแสนไหมครับผมขุดเหมืองมามือพองหมดแล้วอ่ะได้มีแค่นี้อ่ะ
บ้านก็
สงสารผมเถอะ
อ่าผมมีให้เช่านะบ้านหลังเลขสี่ครับผมเดือนละหกแสน
โอ้โห
อ่าตอนนี้
ครับ
ประชาชนครับใครที่ยังอยู่ตอนนี้และยังไม่มีห้องตอนนี้ห้องอพาร์ตเมนต์สี่ที่ติดริมทะเลใกล้ๆที่อ่าสวนสนุกอพาร์ตเมนต์ที่ประมูลครั้งที่แล้วไป
เออเออ
เลยครับ
แล้วก็ไม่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 แล้วก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งไปครับผม
ไปที่นั่นด่วนเลยครับ
ผมจะประมูลผมผมจะประมูลไอ้นี่ครับมีอยู่สองห้องครับผมเออห้องไอ้ตรงกระลาดกระลาดไอ้ไอ้ตรงลานสเก็ตอ่ะ จะเริ่มด้วยแสนหนึ่ง ไอ้เต๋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 
ประมูลแล้วครับลุงแม็กผมอยากได้ครับ
มีอยู่สองห้องกูมีอยู่สองห้อง กูมีอยู่สองห้องจริงๆประมูลให้หน่อย
ห้องสองห้อง
ใช่
ห้องไหน
ห้องอยู่ข้างบนอยู่ตรงไอ้ลานลานสเก็ตอ่ะติดสระติดสระน้ำอ่ะ
กี่คนนะ
สองคนสองไอ้ตีไอ้ห้องติดสระน้ำตรงกระลาดไอ้ตรงกลางเมืองลานสเก็ตมึงอ่ะ
กระลาด
สเก็ตเออเออเออกระลาดมึงอ่ะ
อ่ะ
ประมูลให้หน่อย
ห้องและอะไรอีกและอีกห้องหนึ่งอ่ะ
สองห้องติดกันเลยเอ้ยไม่ติดไม่ติดติดกันติดกันเว้นเว้นห้องหนึ่งล็อกหนึ่ง
อ่าสอง unit นะครับสอง unit เป็นของคุณลุง อ่ะประมูลให้ ประมูลให้ลุงเปิดแค่แสนเดียว เอาห้องแรกก่อนละกันมีอยู่สอง unit นะ ห้องแรกก่อนเลยนับสามสองหนึ่งเริ่ม
อัพสี่แสนครับ
จอจ้าหกแสนครับ
แป๊บนึงนะครับคุณลุงคุณลุงห้องที่เท่าไหร่ครับ คุณลุงต้องไปจำมาให้ได้นะครับว่าห้องที่เท่าไหร่
จำได้ครับจำได้จำได้จำได้ครับ
เลขอะไรครับพูดหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้คนเบื้องบนเขาต้องการรับรู้ครับ
เลขอะไรวะ
ไม่รู้เลข
แป๊บไปดูก่อนเชี่ยหกแสนไอ้สัตว์ เชี่ย เฮ้ยอย่าค้างดิเร็วๆเร็วๆอย่าค้างไอ้เหี้ยค้างเฉยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยวอมึงจะอะไรของมึงวะเนี่ย โอ้ย ตรงไหนกันวะ ชื่อตรงไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์
เลขอะไรครับ
เห็นนะครับผมเห็นนะครับ
ตีเลขอะไรครับ
ครั้งที่ใจเย็นครับ
หิวข้าว
จะรีบไปไหนเนี่ย ครั้งที่ห้าเป็นประมูลครับ คุณลุงบอกเลขครับ
เอ่อเลขสี่สามแปดครับผม
สี่สามแปดครับ ต่อไปครับเป็นห้องหมายเลขสิบสามนะครับ อยู่ตรงโซนกลางนะครับ ของชั้นสองนะครับ
โอนไปแล้วครับ
ขอบคุณครับ
อ่าโอเคเหลือห้องหนึ่งครับที่สิบสามนะครับ ยูนิตที่สิบสามนะครับ นับสามสองหนึ่งเริ่ม เปิดที่หนึ่งแสนนะครับ
ลุงผมขอคารวะครับ
โฟกสามแสนครับ
ใครนะครับ
โฟกครับสามแสน
โฟกสามแสนครั้งที่หนึ่งครับผมโฟกสามแสนครั้งที่สอง
อัพสี่แสนครับ
ก๊อฟสี่แสนครั้งที่หนึ่ง
โฟกห้าแสนครับ
โฟกห้าแสนครั้งที่หนึ่งครับโฟกห้าแสนครั้งที่สองโฟกห้าแสนครั้งที่สาม
อาร์มห้าแสนห้าครับ
อาร์มห้าแสนห้าครั้งที่หนึ่งครับผมอาร์มห้าแสนห้าครับโฟกหกแสนครั้งที่หนึ่งครับผมโฟกหกแสนครั้งที่สองโฟกหกแสนครั้งที่สาม
ครับ
โฟกหกแสนครั้งที่สี่และขอเซลคำยินดีกับคุณโฟกมูลค่าหกแสนยูนิตที่สิบสามกระดาษอาติครั้งที่ ห้าเปิดประมูลครับผม
ผมครับ
สี่สามแปดครับ
สี่เลขอะไรครับ
สี่สามแปดสี่
ไปครับประชาชนที่ยังไม่มีห้องครับ แล้วก็มีเงินอยู่ไปที่ยูนิตอ่าริมทะเลเลยครับ
อ่าแล้วก็ต่อไปครับผมผมจะเปิดเช่าหลังนี้ครับผม หลังที่ผมได้มาหลังอะไรวะหลังสี่
ดูใน map เลยนะครับอพาร์ตเมนต์ที่สี่
ใครใครใครไม่มีตังค์ที่งบน้อยมามาเช่าผมได้นะ มาคุยเรื่องราคา
ตีกระเป๋าเลยครับ
ใครจะมาคุยเรื่องราคา
ไม่ต้องโอนไม่ต้องโอนให้อัวครับ
โอนกระเป๋าเลยครับ
สี่สามสี่สี่สี่สามแปดครับสี่สามแปด
สี่สามแปดอาหักเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้อัวประมูลให้เบื้องบนก็บอกให้หักเปอร์เซ็นต์นะครับ สองห้องอ่าค่าค่าหักเปอร์เซ็นต์หนึ่งแสนครับ
เลข
เลขห้าสามหกครับ
โอนไปแล้วครับ ผมเข้าครับเข้าไหม
อ่ะเข้าเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ห้าสามหกนะครับลง
อ่ะเรียบร้อย
ต่อไปครับโอเคครับเรียบร้อยแล้วเงินเรียบร้อย
ใครใครจะมาเช่าหลังนี้เปิดเช่าครับผม
อพาร์ตเมนต์นี่
เท่าไหร่ลงเท่าไหร่
เดี๋ยวก็ไปละเจอกัน
เปิดเช่าอาทิตย์หนึ่งนะอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนคนใครจะมาประมูลแล้วเอ้ยใครจะมาเช่าแล้วตังค์ไม่มีมาเช่าได้ มามามา
ผู้หญิงเช่าได้ปะ
ไม่บ้านที่ผมประมูลเมื่อกี้อยู่ตรงไหนครับ ที่นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้ห้องโน้นห้องโน้น
ห้องไหน
ห้องโน้น
พาไปดูหน่อยได้ไหม
แต่ห้องนี้เปิดเช่าเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึงขอ
ได้
ขอขอให้ดิ
ผู้หญิงเช่าได้ไหมคะ
ได้
กระเทยได้ไหมคะ
ไม่แต่คุณคุณมีแก๊งแล้วนี่คุณคุณมีห้องแล้วนี่เอาเอาเอาเป็นแบบคนที่แบบว่าเพิ่งเพิ่งมาก็ได้
ผมนี่แหละลุง
เองเหรอ
ใช่
เฮ้ยใครต่อยวะ
เฮ้ยเอาเฮ้ย
ลุงลุง
และเองด้วยใช่ไหมเองด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับลุงครับ แล้วลุงแล้วลุงเก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรยังครับ ผมจะเข้าอยู่แล้ว
อันนี้อันนี้คือ
หนึ่งครับ
เพิ่งประมูลมาต้องล้านสี่นะเห็นไหมกูกูขายที่คือตอนเนี้ยที่กูคิดไว้กูขายอพาร์ตเมนต์ที่กูได้มาสองหลังเพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกสบายกับคนเช่าไงเราเลือกเราเลือกคนที่เช่าอ่ะสะดวกสบายจริงๆอ่ะถ้ากูจะทำกำไรจริงๆอ่ะถูกต้องปะก็คือกูจะต้องขายหลังนี้ทิ้งแต่แต่กูขายหลังนู้นทิ้งเพื่อให้คนที่มาเช่าอยู่สบายแล้วเป็นอะไรที่ใหม่
ใช่ครับ
เพราะว่าบ้านนั้นอ่ะเป็นบ้านมือสองก็เลยไม่อยากให้คนมาเช่า อืม
ครับ
ราคาเองคิดว่าไงอ่ะต่อต่ออาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อ๋อที่ประมูลไปผมประมูลไปแล้วนะที่ผมผมแสนนะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออยู่อยู่หลังนู้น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 
ไม่ที่ผมเข้ามาคือผมจะบอกว่าลุงรีบเก็บเสื้อผ้านะครับผมจะ
อ๋อเก็บแล้วเรื่องอันนั้นไปไปบอกพระเจ้าได้เลยไปบอกพระเจ้าได้เลย
อ๋อใช่ครับ
หลังนั้นนะบอกพระเจ้าได้
ลุงลุงลุงห้ามทิ้งกางเกงกางเกงไว้นะครับ
ไม่มีไม่มีอันนั้นอันนั้นไม่มีใครอยู่เพิ่งอันนั้นอ่ะเพิ่งซื้อมา
อ๋อครับ
อ่าลุงแม่ซื้อมาเท่าไหร่เอาตรงๆ
ผมขอขอคารวะลุงนะผมขุดเหมืองมือมือพองหมดแล้วนะครับ
เออกูช่วยพวกมึงนี่ไง
ขอบคุณมาก
แต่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 มึงฟังตรงนี้ก่อนที่กูจะสื่ออ่ะ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยกูไปหาบ้านให้แก๊งกูแบบว่าแก๊งกูจะออกแล้วเนี่ยกูไปหามาได้ราคาสองแสนนั่นแหละแล้วกูเลยมาปล่อยได้หกแสนเนี่ย
อ๋อขาดทุนนี่
ขาดทุนทีอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้โหลุง เมื่อกี้ผมเลิกผมเลิก
โคตรคุ้ม
ผมผมผมถอนได้ไหมไอ้คารวะเมื่อกี้
บอกเลยว่าผมโอเค ผมโอเค
ไม่แต่พวกเองไม่มีโอกาสที่จะได้มันมาไงเข้าใจไหม
ลุงลุงลุงไหนๆผมขอกอดลุงทีได้ไหมผมมีบ้านแล้วดีใจ
เออเออดีใจด้วยเห็นไหมเพื่อ
บอกเลยบอกเลยผม
จะกินนี่กูกูโวยวายเพราะเพื่อพวกมึงเลยเนี่ยพวกมึงที่แบบไม่มีตังค์ที่ไม่อะไรเนี่ยมาแบบว่าเพื่อมาโวยวายเลยเนี่ยรู้ปะเนี่ย
ลุง
หืม
ถ้าถ้าลุงปล่อยเช่าแล้วมันได้เงินทุนคืนอ่ะ
ไม่คืออย่างงี้กูอ่ะไม่ได้อยากได้เงินทุนที่กูไปโวยวายตะกี้เนี่ยเพราะว่าเออมันต้องมีสักหลังหนึ่งที่อ่ะเข้าใจว่ามีประชาชนที่เขาทำงานเพื่อเพื่อจะมาเก็บแต่ว่ามันต้องมีสักบางส่วนที่เขาแบบ อยากได้จริงๆอ่ะเพิ่งเข้ามาแบบแป๊บเดียวแล้วแต่ว่าเราก็มีโอกาสที่จะหมุนเวียนให้เขาได้ได้เช่ากันอ่ะไม่ใช่เองเช่าคนเดียวอะไรประมาณเพื่อให้ทุกคนมันได้เช่ากันอาทิตย์อาทิตย์ละคนอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนไปคนเดิมห้ามเช่ามันก็ยังที่จะดีกว่าที่ที่ที่จะปล่อยแบบเนี้ย
ดีกว่าไปเป็นสัมภเวสีไปวิสาร
ใช่ครับลุง
ใช่ เอางี้ กูสตาร์ทดีแล้วกันอาทิตย์ละเองไหวเท่าไหร่ ต้นหนุ่มน้อย
ผมเหรอ
ใช่
มีมีเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะ
ก็ก็อยู่ได้สองคนไง
คิดคิดคิดอยู่
คิดคิดรวมเลยคิดรวมเป็นของมึงคนเดียวเลยคิดคนเดียว เองจะเอาใครมาอยู่ก็ได้ก็เรื่องของเอง แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งค่าเช่าเองต้องคืออาทิตย์หนึ่งปุ๊บเองต้องเปลี่ยนคือเองไม่สามารถอยู่ที่เดิมได้ต้องให้คนอื่น
อยู่ที่ความเมตตาลุงแล้วล่ะ
อ่าแต่ไม่แต่อยากให้คนอื่นมันมันสลับหมุนเวียนกันได้ด้วยไงไม่ใช่ไม่ใช่แค่เองคนเดียวที่จะแบบเองมีตังค์แล้วเองจะเช่าต่อเช่าต่อเช่าต่ออยากให้มันสลับหมุนเวียนคนที่
อันนั้นอันนั้นผมเข้าใจลุง
อ่า เอาอาทิตย์ละเท่าไหร่ดี
อยู่ที่ความเมตตาลุงแล้วล่ะ
เอาเป็น วันหนึ่งเองหาหาเงินได้เท่าไหร่อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
เอาหมื่นหนึ่งเอาหมื่นหนึ่งแล้วกัน
เฮ้ยขอบคุณมากเลย
สตาร์ทดี้หนึ่งสี่แปด
ตอนนี้ยังให้ให้คนอื่นก่อนก็ได้
อ้าวไอสัตว์
ไม่ลุงลุงตอนนี้ลุงจะปล่อยเช่าไหมครับมีเพื่อนผมอยู่
อ่ะ
ให้ผมโทรตามไหม
หนึ่งสามแปดหนึ่งสามแปด อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเองไปไปดูบ้านหลังนู้นก่อนไปไปเดี๋ยวไปดู
ไปลุงผมไป
นำไปเลย
ไปไปไปเฮ้ยไอ้เหี้ยใครล็อกประตูบ้านเนี่ยเฮ้ยถอยไปดิ
มือสุดท้ายลงมือสุดท้ายยังดีกว่าอาทิตย์นี้
อ่าอ่าอ่า
ฝากอะไรนะ
อ่าแล้วเดี๋ยวนี่ละครับ
อ่าอ่ารู้แล้วแจ็คโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวกูคุยเรื่องเรื่องนี้ก่อนแป๊บนึงเตรียมตัวเลย เดี๋ยวคุยเรื่องบ้านไปดูบอกบ้านเขาก่อนสองคนขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
ครับผม
อ่ะไอ้ก๊อต
ค้างเฉย
ไอ้จุกเพื่อนกูมาอยู่แก๊งมึงด้วยละกัน แก๊งรถเต็มแก๊งรถเต็ม
เองเข้ามานานยังเนี่ย
ไม่มึงก็ขึ้นมาดิ
มามาเล่นประมาณสักสิบกว่าวันได้ครับ
สิบกว่าวันแล้วเหรอไอ้เหี้ยมึงมีเงินหกแสนเนี่ยนะ
ใช่ครับ ผม
มามากันกี่คนอ่ะ
มากันสี่คนครับ
อ๋อแล้วตอนนี้มันก็อยู่ได้แค่เอ้ยมันก็อยู่ได้แค่สี่แล้วนี่
ก็ใช่ครับผมเนี่ยครับผมช่วยกันทำคุณเมือง
เองเองจะเช่าอีกหลังนึงไปทำไมอ่ะ
ไม่ผมมีเพื่อนในเกมเมื่อกี้เห็นเขาประมูลเขาก็อยากได้เห็นเล่นคนเดียวไง
อ๋อได้ได้ได้ไปบอกเขาได้ได้ได้ปล่อยได้ เนี่ยหลังเนี้ย
ลุงแล้วลุงได้นิมนต์พระอะไรมาเจิมอะไรเรียบร้อย
ยังเลยอ่ะตอนแรกว่าจะทำวันพรุ่งนี้แต่ไม่ว่างเลยธุระเยอะมากแล้วก็มีหลังนี้หลังนึงตอนแรกอาจจะทำให้มันหลังติดกันแต่ไม่อยากรบกวนคนที่อยู่หลังนี้ไง
แล้วลุงตากผ้าห่มผ้าห่มไว้ไหมครับ
ไม่ไม่คนเอา ไม่มันมันคือห้องห้องห้องกลางห้องเนี้ยมันตาก ห้องห้องนี้ถ้าเองมีเรื่องก็ห้องนี้มันดีหน่อยสองห้องเนี้ยเพราะว่าเวลาเราหนีขึ้นมาหนีตำรวจใช่ไหมเราก็โดดลงสระได้เลยแล้วก็กระโดดไปทางนู้นได้เลยคือเอาง่ายว่าเราอ่ะไม่ต้องเข้าบ้านด้วยด้วยวิธีนั้นอ่ะเราก็จอดรถตรงนู้นใช่ป่ะแล้วเราก็ปีนเข้าบ้านเลยมันสะดวกสบาย
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ลุงผมลืมเอาถังน้ำมันมาจะให้ลุงเจิมอ่ะ
เจิมอะไรวะ
ไม่ผมชอบลุงไงผมอยากให้ลุงเจิมถังน้ำมัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเนี้ยเองไปติดต่อแอดมินว่าเนี่ยสองห้องเนี่ยเป็นของคุณ เพราะว่าผมคุยกับพวกนู้นเสร็จแล้ว ทางนู้นเสร็จแล้วเขาน่าจะโอเคแล้ว ก็แค่ถอนของเขาออก
ได้ครับลุงครับลุงครับผมชื่อครูพละทีทีเจมนะครับ
โอเคผม ผมชื่อแม็ก แม็กเยสเบอร์เกอร์
ครับผม
เขาไปประมูลที่ไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านพี่กีตาร์ไง
ลุงขาดทุนแย่เลยนะครับ
โก้ยมันก็การลงทุนมันก็ มันก็ต้องมีบ้างแต่ว่าเราอ่ะเพื่อเพื่อคนที่แบบว่าที่ไม่มีไง
ไม่ใช่ครับ
ตะกี้นี้เราอาจ
ผมก็คุ้มมาดิ
อืมใช่เราอาจจะเป็นคนที่หัวร้อนอาจจะไม่มีใครไม่พอใจในในจุดตะกี้นี้ที่เราได้บ้านเป็นหลังนึงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ไง
อ๋อครับผมเห็นแล้วครับลุงขาดทุนแน่นอนลุงซื้อมาสองแสนห้าขายหกแสน
เนี่ยพวกผมกำไรทั้งนั้นเลยสามสี่คนเนี่ย
ไม่บางทีลูกก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยตัวเองตัวเองทำ
ไม่เป็นไรครับมัน
เพื่อคน
หกแสนจริงเป็นคุณค่าทางจิตใจ
เออก็รู้สึกเจ็บอยู่เหมือนกันนะบางทีอะ ราคามิตรภาพมันก็ต้องย่อมย่อมต้องเสีย
อ๋อ
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับใครจะเอาหลังนู้นอะ
ไม่
ไม่เดี๋ยวผมโทรโทรนะเดี๋ยวผมโทร
โทรเลย
ผมผมผมได้ริมริมสระว่ายน้ำอ่ะ
โอ้พี่ผมมีบ้านแล้วอ่ะ
อ่าของลุงสองหลังไหนนะครับ
สองหลังซ้ายอ่าแล้วก็เว้นหลัง
จอน
ก็เว้นที่นึงแล้วก็มาหลังนี้
จอนลุงแม็กเขาจะปล่อยเช่าอ่ะเป็นราย
รายอาทิตย์จะไม่สามารถเช่าต่อได้เช่าได้อาทิตย์เดียวอาทิตย์ละหมื่น
ลุงวันนี้เช่าเหรอ เอาครับวันนี้เช่าใช่ไหม
ไม่อันนี้อันนี้ซื้อสิ
อันนี้ซื้อนี้อันนี้ผมซื้อ
แล้วมาดุนเลยนะ
ชีวิต
ลุงเดี๋ยวมันกำลังมาครับ
โอเค
รอติดต่อนายกได้เลย
เอ้ยเครียดเลย นายกเขาน่าจะประประมูลอีกหลังหนึ่งน่าจะราคานี้ไม่มีใครแล้วนะจริงๆอ่ะไม่มีใครไม่มีใครที่แบบว่าจะได้มาแล้วนะจริงๆมันต้องแพงกว่านี้นะถ้าบ้านหลุดมา
จริงจริงๆถ้าเมื่อกี้คนใส่ร้านนึงผมก็สู้ครับ
ไม่คือคืออย่างนี้คือคือเองต้องเข้าใจด้วยว่า ลุงอ่ะคือคือเป็นเป็นคนที่สามารถติดต่อในได้ของราคาราคาถูกไง
ว่า
เหมือนเหมือนไปซื้อมาจากจีนอ่ะ อ่า แต่พวกเองมันมันเป็นคนที่แบบว่าเพิ่งมาแล้วยังไม่รู้แหล่งว่าจะซื้อที่ไหนใช่ไหมล่ะอย่างคนอย่างเนี้ยมันก็ต้องมีหน้าค่าใน
นี่ไงจอนมานี่ดิ จอน
โดนไปนิดเดียวเองโดนไปเท่าไหร่อ่ะโดนจากที่ซื้อมาสองแสนตอนนี้คนที่พ่อค้าได้กำไรแค่แค่สี่แสนเองไง
เนี่ยจอนลุงลุงเขาปล่อยอาทิตย์หนึ่งหมื่นหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งหมื่นหนึ่งเอาเปล่า
เอาครับ
อ่ะ เลขสี่สามแปดแต่ข้อตกลงคือ
ครับผม
ถ้ามึงไม่คืนกุญแจกูนะ
ครับ
หน้าบ้านมึงจะเข้าไม่ได้ตลอดชีวิตและไอคนที่อยู่บ้านและไอคนที่อยู่บ้านสองหลังเนี่ยจะชะตาขาดทันที
อะ
กูจะมายึดทรัพย์คืนให้หมด
โดนโดนพ่วงไปด้วยอย่านะจอน
เพราะว่าพวกมึงอะเพราะว่าพวกมึงอะเป็นคนติดต่อมามึงต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเพราะว่าถ้ามึงหายไปแล้วกูหาตัวไม่เจอเพื่อนมึงก็ต้องเจ็บ
เยี่ยม
ไอจอนมึงอย่าหายนะกูซวยนะ
ไอโชคดี
ครับไม่มีหายครับลุง
สัญญาเช่าอาทิตย์หนึ่งได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ผัดผัดเปลี่ยนให้คนอื่นคนที่เป็นคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ได้เช่าต่อ
พี่ไทย
เอ่อผมเช่ายาวได้เลยไหมครับ
ได้ได้แค่เจ็ดวันไงต้องสลับเปลี่ยนหมายถึงเองไม่สามารถเช่าต่อได้แล้วได้แค่เจ็ดอาทิตย์เดียว
เฮ้ยคุ้มเองทำเหมืองทั้งวันน่ะเอง
ทำเหมืองวันเดียวก็ได้แล้วป่ะหมื่นหนึ่งอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
หมื่นหนึ่งเลขสี่สามแปดครับแล้วก็ไปติดต่อพระเจ้าได้เลย
บ้านสิริมงคลด้วย
สี่สามแปด
เนี่ยแต่ก่อนเข้าบ้านให้เขาเจิมก็ได้
หนึ่งครับ เข้าไหมครับลุง
โอเคได้แล้วครับผม
ขอบ
คุณครับแล้วก็ไปติดต่อแอดมินได้เลยสองคนนะ
เจิม เจิมเจิมหน้าบ้านก่อน
เจิมเจิมเรียบร้อยแล้วเจิมเรียบร้อยแล้ว
เองในอะไรไม่มีใช่ไหม
ไม่มีอันนั้นอันนั้นเพิ่งได้มาไงมือหนึ่งไงเขาเพิ่งมาสร้างตรงนั้นอ่ะแต่ตรงเนี้ยยัง
ไอจอนมึงอย่าเอาขี้ไปป้ายหน้าประตูบ้านนะ
โอเคครับ
ปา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 
มีบ้านแล้วอ่ะ
ตาเลือกเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอ่อมันคือตอนเนี้ยมันอยู่ได้สองคนเว้ยมันต้องมีอีกคนนึง
ปลดล็อกรถลูก
อ่า
ปลดล็อกรถ
ใครว่าอีกคนนึงอ่ะใครที่ยังไม่มีบ้าน ใครที่ยังไม่มีอพาร์ตเมนต์อ่ะอ่ะเองเองต้องอยู่คู่ด้วยนะเดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะให้ไปให้อีกคนนึงอยู่ใครที่ยังไอเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่างกันอีกทีนึงไปหาก่อน
เองมีเพื่อนไหมจอน
ครับเดี๋ยวผมไปหารกับเพื่อนก็ได้ครับ ก็คือก็คือเดี๋ยวผมไปเก็บตังค์เพื่อนห้าพัน
หมื่นหนึ่งสิ
เอ้าก็ไม่ไม่เอาอยู่อยู่อยู่ได้สองคนไม่ใช่เหรอครับ ก็คือ
ก็คนละหมื่นไง
ผมออกออกอ๋อเอางั้นงั้นเดี๋ยวผมจ่ายให้ลุงอีกหมื่นหนึ่งเลยเดี๋ยวผมไปหาเพื่อน โอเค
เฮ้ยแต่ว่าอย่ามั่วกุญจงแจบ้านนะกูกูซวยนะ
ปุ๊บปุ๊บกูซวยนะ
สี่ล้านแปดสี่ล้านแปด
ธุรกิจนี้
ลุงลุงผมขอกอดทิ้งท้ายได้ไหมครับ
ได้ได้
ดีใจมาก
ได้ได้ได้โอเคขอบคุณครับผมได้ละอยู่ได้สองคนแล้วเพื่อนมาอีกคนหนึ่งเลย
กูว่าลุกได้แล้ว
บอกพระเจ้าได้เลยครับ
มันซื้อบ้านหรือมันมาคอนเสิร์ตวะ
คุณจะบอกบอกพระเจ้าได้บอก
เดี๋ยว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 กี่คู่ครับเนี่ย
เฮียกูเพิ่งเคยเห็นซื้อบ้านแล้วกอดกัน
กูว่า
มีบ้านแล้วว่ะ
คือคือผมถามพระเจ้าได้เลยใช่ไหมครับ
บอกพระเจ้าได้เลยครับบอกว่าลุงแม็กมาปล่อยเช่ากับผม
อ๋อโอเค
สองคน
ผมก็บอกว่าขายบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ถูกต้องครับถ้าไม่ได้ยังไงติดต่อผมอีกทีหนึ่งครับ
ลุงลุงไม่ขายหรอครับ
ไม่ไม่ขายครับผมปล่อยเก็บไว้ให้ให้คนที่ไม่มีบ้านได้อยู่
เดี๋ยวรอรอพระเจ้าลงหัวเรื่องบ้านนี่แหละ
อ๋อรอนี่ใช่ไหม
ไปบ้านพวกเราไปบ้านกันทุกคน
เป็นอย่างนั้นแหละ
ได้
กินน้อยแต่กินนะไม่คือจริงๆแล้วอ่ะในความความจริงแล้วอ่ะเพราะว่าอย่างนี้อย่างที่ผมบอกไปแก๊งอ่ะมันมันมันควรที่จะประมูลได้เพราะว่าแก๊งอ่ะเขาก็ไม่อยากประมูลหรอกหมายถึงเขาจะประมูลให้ใครอ่ะที่ต้องมาเสียเงินสู้คนอื่นนู่นนี่นั่นอีกอะไรอีกสารพัดไม่มีใครอยากประมูลหรอก เพราะว่ามันมันแพงไปครับมันแพงไปแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าเขาเขาควรออกกฎมาแบบว่าอ่ะแก๊งสามารถประมูลได้แต่ควรปล่อยให้เช่าในราคาที่ไม่เกินเวอร์เกินไปอันเนี้ยผมมองว่ามันโอเคต้องประมูลได้ทุกคนและให้แก๊งอ่ะมามาปล่อยอย่างเงี้ย มันจะหมุนเวียนคนอื่นมันจะได้ อ่ะผมผมเข้าใจนะเว้ยคนที่มาอยู่นานตั้งใจตั้งใจที่อยากได้อ่ะมันก็มีอยู่แล้วที่ว่างแปดห้องอะไรประมาณนี้เออให้คนให้คนแก๊งแบบ ห้องอะไรก็ได้แล้วแต่ประมูลได้แค่สามห้องอ่ะเราก็จะสามารถแบ่งปันประชาชนธรรมดาได้อีก อ่ะคนละเท่าไหร่อ่ะต้องเยอะแป๊บเดียวนะอาทิตย์หนึ่งวนอาทิตย์หนึ่งวนอาทิตย์หนึ่งวนทุกคนก็มี มีอพาร์ตเมนต์อยู่เจ็ดวันอ่ะเขาก็ยังตั้งตัวได้เจ็ดวันเก็บของเลเบลได้ ขายยาได้นู่นนี่นั่นได้ผมว่าเนี่ยมันมันน่าจะโอเคกว่า แต่ว่าผมไม่รู้นะว่าใครจะหัวเสียบ้างที่ผมทำอย่างนั้นน่ะแต่ก็ช่างแม่งผมไม่สนน่ะเพราะว่า ประชาชนมันก็ควรมีสิทธิ์ที่จะได้แตะต้องหน่อย
แล้วมันไม่ใช่ไอ้นี่
เพิ่งเข้ามาก็ยังยังมีสิทธิ์แตะต้อง เพราะว่ามันเป็นราคาที่ซื้อมันไม่มีราคาเช่า
ฟังพวกคนไม่จริงเพราะว่าพวกกูแม่ง never cry never bored again ตอนนี้พวกกูแม่งโคตรจะใช้บอกกูร้าย no ไปรายการจะคีบโฟเรียนซีตีพวกมึงต้องลอยไปใช้แค่ปลายโฟ people in my hand กู pistol four hundred line ที่มาก่อนแม่งมาจาก zero กูมาจาก zero.